เมนูใหม่ไก่นิวออรีนฝีมือพ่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 อลองชิมสิจะเป็นไงไอ้ไทยลองกินดิไก่นิวออรีนเผ็ดเหรอไอ้กวางลองชิมดิเผ็ดไหม
แต่ใครว่ามาไม่เผ็ด
อืมไม่เผ็ดอร่อย
แต่ใครอร่อย
อร่อย อร่อยเลย อร่อยเลย
อร่อยเลย
อร่อยเลย ไม่เผ็ดทำขายได้เลย เป็นสูตรใหม่ของพ่อปกติจะมีแค่วิงแซบกับไก่ทอดไก่นุ่ม อันนี้เป็นนิวออร์ลีนมีสูตรใหม่เพิ่มขึ้นมา
ไม่ได้มันต้องปิดเตาอบอันนี้ไมโครเวฟแค่ทำร้อนกินเฉย
พอแกะกับข้าวให้หน่อยดิเนี่ย อันนี้พ่อทำให้กินเล่น แต่ว่าแม่ว่ากินกับข้าวนั่นแหละ อุ้ยไอจังลูกกูพ่อแกะให้หน่อยหิว อีกแล้วนะคะ ไก่นิวออร์ลีนฝีมือพ่อจ๋าอื
อ่า
ม
โทรมา
ชิ้นนี้มีหมาตัวไหนแทะไว้
ไม่ไม่เรา
บีไทยเหรอ
ใช้ซ่อมใช้ซ่อมเสียบ
ไม่ค่ะปีต่อ
บีต่อ บีต่อชิมนี้ดีกว่าชิมนี้อือ
เอ๊ะ
ยังไม่ได้ลองเลย
หือ อือหือ อร่อยมาก
พ่อขอกันหนวดจะรู้
ชอบมาก
อร่อย
เป็นไงชอบไหมพี่กวาง
ชอบค่ะ
ไหนรีวิวดิ
อะไร
ไก่นิวออรินนนนนอะไรไม่รู้นะ
โอ้ย
มาพี่ต่อรีวิวดิอะไรไม่รู้
เออที่อร่อยเฉยเลย
โคตรอร่อยอะเธอ
พ่อ
งูแล้วคือมันหอนเนื้อที่สาม
ไม่ค่อยเผ็ดมาก
ก็เก่งอะพี่ต่อรีวิวสิรีวิวกินไก่สิ
มาอืม
รีวิวกินไก่ให้แม่หน่อย
กินปะนะ
อือหือ
เห็นคนอื่นกินอยากกินบ้างไอ้
เออ
อืม อะไร สวยด้วยค่ะ
ไก่ อบซอสสูตรพิเศษของผู้ใหญ่ อันนี้เผ็ด นี่ของเด็กจะไม่เผ็ด
พ่อให้ลูกรีวิวสิร้อนไหม
อย่างนี้ก็ครับ
อ่ะ
แตงกวาไหนลองหยิบมารีวิว พี่ต่อไหนลองหยิบมารีวิวแตงไทยไหนลองหยิบรีวิวให้พ่อซิว่าเป็นไง
หยิบมากินโชว์เลย โอ้ ร้อนมาก
เป่าด้วยนะมันร้อนร้อน
อ่ะ
ร้อน
อุ้ยร้อน
เผ็ดนิดหน่อยครับ
ของเด็กไม่เผ็ดแต่แต่กินแล้วเผ็ดเหรอ
ไม่ใช่ครับแค่
เป็นไงแตงกวาอร่อยไหม
อร่อยไหมไทย
ไม่ค่อยเผ็ดเลยแค่ไม่
อร่อยค่ะ
มันต่อ
เผ็ด
เผ็ดไหมลูก
อร่อยมากครับ
ของเด็กไม่น่าจะเผ็ด
อร่อยมาก
อืม
ร้อน
แล้วมีอะไรอีกผัดผักใช่ไหม
อืมกะหล่ำปีผัดน้ำมัน
เมนูราดแกงวันนี้นะคะ ผัดผักแล้วก็ไก่ ไก่ย่างเขาเรียกว่าไก่อะไรพ่อ ไก่ฝีมือชายเป็ดนะคะ นี่ส่วนพวกนั้นก็นั่งกินอยู่ตรงนี้นะคะ พวกนั้นนะส่วนแม่ก็มากินตรงนี้นะคะ เพราะว่าแม่อุ้มบีโมอยู่ พ่อเขาเรียกว่าไก่อะไรนะ พ่อ
ไก่ผัดซอส
ค่ะ มากเลยพ่อเห็นแล้วหิวมากเลย นี่มีแกงจืดแล้วก็มีหมูหวานของเด็กๆ แล้วก็แตงไทยกินผักนะ แม่รู้ว่าแตงไทยกินผักเก่ง แตงไทยกินแครอทด้วยนะคะ โอเคไหมคะหมูกะเพราหอมมากเลยเห็นแล้วหิวมาก
แม่นะคะจะตะ
แบ่งแกงจืดให้ทวดยังพ่อ
บอกแล้วทวดบอกอิ่มแล้ว
แตงไทยกินเท่านี้ใช่ไหมครับ
ทวดอิ่มแล้ว โอเค พี่ต่อกินผักด้วยนะลูก
ครับ ไม่อยากเชื่อว่าแตงไทยจะกินน้อยมาก
วันนี้ เออวัน
ไม่ใช่
โมมัน
นี้พี่กวางไม่อยู่
แรงไทย
จะร้อน
โมมันร้อนลูก โอ้โห น้ำมูกไอโมไหล
ห้ามจับเด็ดขาด
ฝีมือพ่อจ้า
เฮ้ยอ๋อ
โอ้